สินค้าดีราคาดีไม่แพงไม่พอนะครับ สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือเรื่องของทีมงาน ผมประสบการณ์คร่ำหวอดอยู่กับเรื่องวงการฟิล์มกรองแสงและ PPF มาเกือบ 30 ปี ผมพยายามให้ความสำคัญกับเรื่องของทีมงานที่จะเข้ามาทำงานกับแบรนด์ Ameritech อย่างเต็มที่ เพื่อให้มีอนาคตและดูแลลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์แบบ วันนี้ผมขอเปิดตัวครับ เปิดตัวทีมงานคนรุ่นใหม่ ไฟแรง น่ารักและดูแลเอาใจใส่ลูกค้าได้เป็นอย่างดี แต่ละแผนกตามผมมาดูทีละคนเลยครับ
สวัสดีครับ ผมอัศนีจันทรังสีหรือว่าตุมตาม มีหน้าที่เป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับตัดฟิล์มกรองแสง แล้วก็ Paint Protection Film เพื่อให้พอดีกับตัวรถทุกรุ่นนะครับ มีรุ่นรถมากมายตามที่ท่านต้องการ และอีกหน้าที่หนึ่งของผมก็คือ Support เรื่อง IT Support มีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการทั้งออฟไลน์ออนไลน์ ปรึกษาผมได้อัศนียินดีให้บริการ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมปิยทัศน์พุ่มสวัย ผู้ที่จะมาให้คำปรึกษาและดูแลเรื่องเกี่ยวกับการติดตั้ง เครื่องมือการติดตั้งต่างๆ มีปัญหาปรึกษาได้ครับ พี่อาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสมยศผลประสิทธิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเล็กนะครับ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานสื่อสารการตลาดของ Ameritech นะครับ สนใจสอบถามทีมงานเราได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันลาตรีวงขยะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ ดูแลในส่วนของงานตัดต่อวิดีโอ และโซเชียลมีเดียค่ะ แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกัญญรัตน์พันธุ ชื่อเล่นชื่อกัน ดูแลในส่วนของคลิปสั้นวิดีโอ TikTok นะคะ แล้วพบกันใน TikTok นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนันพัฒน์ไตรวัฒดา ชื่อเล่นชื่อนภัสนะคะ ดิฉันดูแลเรื่องระบบคลังสินค้าและระบบการจัดส่งสินค้า หากมีปัญหาติดต่อนภัสสวัสดีค่ะ
Ameritech Reach the Real Standard.
มาตรฐานจริงที่สัมผัสได้